New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง 699,000 บาท สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki.co.th ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย
สวัสดีครับ แม้จะเป็นช่วงโปรแกรมทีมชาติ แต่ก็ยังมีเรื่องราวให้แฟนๆได้ติดตามต่อเนื่อง ทั้งเรื่องของนักเตะใหม่ นักเตะเก่ารวมถึงภาพรวมของสโมสร เราสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมที่คอมเมนต์ด้านล่าง โซฟิยาน อัมราบัตเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และความเท่ของเขาก็ถูกใจแฟนผีหลายคน กับบทสัมภาษณ์จากเอเย่นถึงความต้องการของนักเตะ พร้อมสวมเบอร์ 4 ลงเล่นให้กับปีศาจแดง อัมราบัตมีความฝันที่จะเล่นในถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ด และเขาก็เชื่อใจผมว่าผมในฐานะเอเย่นจะทำให้ความฝันของเขาเป็นจริงได้ เราเดินทางกันมาตลอด 15 ปี และได้เห็นเขาเติบโตจากเด็กที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ passion ในเรื่องของฟุตบอล มาเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้ และเป็นนักเตะระดับโลก หลังจบฟุตบอลโลก 2022 ทั่วโลกต่างพูดถึงชื่อของเขา ได้เห็นสิ่งที่ผมรู้มาตลอดว่าพรสวรรค์ของอัมราบัตมันสุดยอดแค่ไหน ความเชื่อมั่นในตัวนายไม่เคยเปลี่ยนไปนะน้อง ถึงแม้ว่าช่วงเวลา 3 เดือนที่ผ่านมาจะเป็นช่วงเวลายากมากๆ เต็มไปด้วยปัญหา แต่นายก็เลือกที่จะปฏิเสธทุกสโมสรที่ติดต่อเข้ามา นายทำได้แล้วนะน้อง พี่ทำตามสัญญา ความฝันเป็นจริง โรงละครแห่งนี้รอนายอยู่ ในฐานะแฟนผีพันธุ์แท้ผมรู้สึก fulfill ทุกครั้งครับที่ได้เห็นนักเตะคนหนึ่ง อยากมาเล่นให้เราจริงๆ เขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้วันนี้เกิดขึ้น นับถือความพยายามที่เดินทางมาตลอดในฐานะอาชีพนักฟุตบอล คุณได้เล่นฟุตบอลที่คุณรัก ได้เล่นกับสโมสรที่ฝันมาตลอด และแฟนบอลก็เชื่อว่าเขาจะประสบความสำเร็จแน่นอน มาดูกระแสข่าวที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเมื่อนักข่าวหลายคนที่เกาะติดเรื่องการซื้อขายทีมต่างพากันรายงานว่าตระกูลเกเซอร์อาจจะเปลี่ยนใจ ไม่ขายสโมสรทำให้มูลค่าของยูไนเต็ดในตลาดหุ้นลดลงกว่า 700 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และหุ้นตกลงเป็นสถิติในรอบกว่าหลายปี กระแสต่อต้านน่าจะมีมากขึ้นอีกครับจากแฟนบอล ซึ่งรายงานของนักข่าวดังหลายคนยืนยันแล้วว่าเกรเซอร์รับรู้ว่าพวกเขาต้องเจออะไรบ้าง หากไม่ขายทีม แต่พวกเขาไม่สนใจครับยังเสวยสุขสบายๆนำเงินออกจากสโมสรไป กินปันผลของหุ้น และไม่ได้นำเงินส่วนตัวมาช่วยเหลือสโมสรเลยแม้แต่ครั้งเดียว เรื่องราวของเมสันกรีนวูดก็ดูน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งหลังเจ้าตัวเซ็นสัญญาทางการกับเกตาเฟ่ กรีนวูดได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนๆที่สเปน เขาเป็นไอดอลของเด็กหลายคนที่นั่น ที่มาขอถ่ายรูปแจกลายเซ็น แฟนผีบางคนถึงขนาดบอกว่าจะตามไปให้กำลังใจเกตาเฟ่เพิ่มอีกหนึ่งทีม เพราะว่ากรีนวูดไปค้าแข้งที่นั่น ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นในรอบ 24 ชั่วโมงอย่างก้าวกระโดดครับของสโมสรจากสเปน พอเมสันลงซ้อมก็โชว์การจบสกอร์สวยๆเฉียบคมให้แฟนๆได้เห็น เรียกเสียงฮือฮาจากในสนามที่เข้ามารับชมการซ้อม โอกาสกลับมาสู่แมนยูไนเต็ดยังไม่ชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ แต่เมสันยังมีสัญญาอยู่กับทีม แต่สโมสรก็ใช้คำว่ากรีนวูดอยู่ห่างไกลจากยูไนเต็ดในช่วงนี้ อีกอย่างที่ดูดีขึ้นคือความฟิตและร่างกายของเมสันครับ ที่ใกล้เคียงกับรูปร่างเดิมแล้ว แม้ว่ากล้ามเนื้อจะยังไม่แน่นๆมากนัก เหมือนตอนที่เขาโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุด กับประเด็นร้อนของอันโตนี่ที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ล่าสุดสื่อใหญ่บราซิล UOL เผยว่าแมนยูไนเต็ดกำลังพิจารณาถอดอันโตนี่ออกจากขุมกำลัง เนื่องจากฝ่ายสืบสวนได้รับหลักฐานใหม่จากอดีตแฟนสาว เรื่องนี้ต้องรอดูจากสื่อระดับสูงอังกฤษต่อไปครับ ในทางหนึ่งสโมสรอาจจะต้องรอการสืบสวนให้ได้ข้อสรุปก่อน แต่ถ้าโดนกระแสต่อต้านมากๆ พวกเขาอาจจะยังไม่เลือกใช้นักเตะลงสนามในช่วงนี้ เพราะจะส่งผลต่อภาพลักษณ์และสมาธิในทีม ถ้าย้อนกลับไปในยุครุ่งเรืองของปีศาจแดงที่มีเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมทีมอยู่ ป๋าค่อนข้างจะเด็ดขาดในแง่ของการตัดสินใจและจัดการทีม ไม่สนใจว่าเป็นสตาร์หรือไม่ ส่วนใหญ่ถ้าไม่โอเค เขาจะแทบปล่อยออกทั้งหมดครับ เอริค เทนฮากก็มีความคล้ายคลึงอยู่บ้าง ยกตัวอย่างเช่นเคสของคริสเตียโน โรนัลโด ซึ่งบทสรุปของเรื่องนี้อาจจะต้องใช้เวลาอีกนาน แต่ท้ายที่สุดแล้วทีมต้องมาก่อนเพื่อให้สโมสรเดินหน้าต่อไป กับประเด็นร้อนระอุของเจดอนซานโชยังมีอย่างต่อเนื่องหลังมีการตอบโต้เอริค เทนฮากผ่านสื่อ ตอนนี้ทีมในตุรกีหลายทีมให้ความสนใจซานโชพร้อมดึงไปร่วมสโมสร แต่ยูไนเต็ดยังไม่ได้พิจารณาขายณปัจจุบัน ซึ่งพวกเขาอาจจะพร้อมรับข้อเสนอในเดือนมกราคมมากกว่า เว้นเสียแต่จะมีข้อเสนอที่ดีพอเข้ามาครับ ลีกตุรกีปิดตลาดกลางเดือนนี้วันที่ 15 กันยายน อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ แต่ในแง่รายงานเมื่อวานที่นำเสนอไป เทนฮากจะรอพูดคุยกับซานโชในช่วงพักเบรกทีมชาติก่อน เพื่อปรับความเข้าใจกัน เรื่องดังกล่าวแบ่งความเห็นเป็น2ฝ่าย ฝั่งหนึ่งคิดว่าเทนฮากน่าจะตอบเลี่ยงๆตอนนักข่าวถามถึงซานโชกับการไม่มีส่วนร่วมในขุมกำลังครับ แต่เทนฮากก็ตอบตรงๆเลย อีกส่วนก็คิดว่าซานโชไม่ควรไปตอบโต้แบบนั้นผ่านสื่อ ทั้งนักเตะและคนใกล้ชิดต่างไม่พอใจเทนฮาก จนกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่คิด ซานโชย้ายจากดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพปีศาจแดงราคา 73 ล้านปอนด์ ซึ่งเชื่อว่าถ้าขายเขาตอนนี้น่าจะขาดทุนพอสมควรเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งกองหลังที่แฟนๆคิดถึงพัฒนาการดีขึ้น อย่างอารอน วิสซาก้า แมนยูไนเต็ดเตรียมจะมอบสัญญาใหม่ให้นักเตะ พร้อมขึ้นค่าเหนื่อยเพื่อตอบแทนผลงานที่ดีของแมงมุม วิสซาก้ายกระดับการเติมเกมขึ้นมาได้ เป็นนักเตะตัวหลักในตำแหน่งแบ็คขวา ส่วนของเกมรับก็ดีแน่นอนเหมือนเดิมครับ ตามรายงานจากสื่ออังกฤษหลายที่ยืนยันว่ายูไนเต็ดหวังจะต่อสัญญายาวมากกว่า แม้ว่าจะมีออปชั่นเงื่อนไขการขยายสัญญาเพิ่มได้อีก1ปี กับสัญญาที่จะหมดในปี 2024 ปัจจุบันอารอนรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จุดที่เขาต้องก้าวข้ามผ่านไปได้หลังจากนี้ก็คือการพัฒนาเรื่องการครอสบอลที่ต้องแม่นยำมากขึ้นและเข้าเป้า และลุ้นติดทีมชาติชุดใหญ่กับทีมใดสักทีม ต่อกันที่กองหน้าคนใหม่ของพวกเราละมุสฮอยลุนได้รับกำลังใจและคำชื่นชมจากแคสเปอร์ฮุนมุน กุนซือทีมชาติเดนมาร์กที่บอกว่าฮอยลุนคนเดิมใกล้จะกลับมาแล้ว เขาทำได้น่าพอใจในเกมกับอาร์เซนอลแม้ว่าจะมีช่วงเวลาไม่มาก ความกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บหลังเป็นสิ่งที่หลายคนนึกถึง แต่เชื่อว่าสภาพร่างกายของเขาจะค่อยๆดีขึ้น ยูไนเต็ดได้ประโยชน์จากฮอยลุนมากๆกว่าที่คาดเอาไว้ ส่วนทีมชาติเดนมาร์กเขาจะได้มีส่วนร่วมแต่อาจจะไม่ทั้งเกม ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับต้นสังกัดอย่างยูไนเต็ดครับ ที่นักเตะอาจจะไม่อ่อนล้าเกินไป และเลี่ยงต่ออาการบาดเจ็บซ้ำ ฮอยลุนลงเล่นไป 6 เกมในยูโร 2024 รอบคัดเลือกทำได้ 6 ประตู เรื่องราวต่างๆที่ศูนย์ฝึกเต็มไปด้วยประเด็นมากมายครับ ที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง นักเตะที่ไม่ติดทีมชาติจะยังคงซ้อมเรียกความฟิตอยู่ที่แคริงตันเพื่อพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมต่อไป เพราะเดือนนี้นอกจากพรีเมียร์ลีกยังมีฟุตบอลถ้วยให้ลงเตะช่วงกลางสัปดาห์ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็คาราบาวคัพที่อาจจะต้องมีการหมุนเวียนนักเตะบางคนฟาคุนโด เปรสตี้ ฮันนิบาล เมบี้ แดนกอร์ และเซกิโอ เลกิลอนอาจจะได้มีการสลับลงมาเล่นบ้างบางช่วงบางตอนของเกม แต่สิ่งที่หลายคนเฝ้ารอคือการประเดิมสนามของโซฟิยาน อัมราบัต แม้จะมีข่าวนักเตะบาดเจ็บก่อนหน้านี้ แต่เจมส์ ตักเกอร์สายข่าวสโมสรจากเทเลกราฟยืนยันว่าอัมราบัตไม่ได้บาดเจ็บแต่อย่างใด เขาจะเดินทางไปช่วยทีมชาติโมร็อกโกในช่วงฟีฟ่าเดย์ แฟนเพจแฟนช่องท่านใดอยากรอชมฟอร์มของอัมราบัตสามารถรอติดตามเกมโมร็อกโกพบกับไลบีเรีย คือวันเสาร์ต่ออาทิตย์ที่ 10 กันยายนเวลาตี 2 เป็นศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกครับ และคืนอังคารต่อพุธหน้าเวลาตี 1:30 พบกับบูกินาฟาโซเป็นเกมอุ่นเครื่อง การมีทั้งอัมราบัตและฮอยลุนรวมถึงฟาคุนโดเปรสตี้จะทำให้เทนฮากเล่นได้หลากหลายมากกว่าเดิม ทั้งเอริคเซ่นและมักเซลในแง่ของพื้นที่กลางสนามและการโจมตีด้านบน เอริคเซ่นอาจจะออกบอลได้ดีครับ แต่เรื่องเกมรับไม่ใช่จุดเด่นของเขา ขณะที่ฮอยลุนก็สามารถสร้างความอันตรายได้มากกว่ามักเซลในทุกๆมิติ เช่นเดียวกับฟาคุนโดที่สามารถเล่นด้านกว้างได้กระชากเข้าไปเปิด ให้กับกองหน้าตัวเป้าและยิงไกลได้ดีครับ หวังว่าจะรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการติดตามทีมรักวันนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ